สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิค การ พิมพ์ด้วยเสียงนะคะ สะดวกต่อการทำรายงานเป็นอย่างมากเลยค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี้นะคะจะมาสอน
ช่องนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ไปที่ Google แล้วก็ ลงชื่อเข้าสู่ระบบค่ะ ถ้าหากไม่ลงชื่อเข้าสู่ระบบจะไม่สามารถทำงานนี้ได้นะคะ เราเข้าไปที่เอกสาร นี่ ถ้าเรายังไม่ลงชื่อเข้าสู่ระบบ เขาจะเด้งหน้าต่างให้เรามาลงชื่อเข้าสู่ระบบนะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วเราไปที่เอกสาร และเราสามารถพิมพ์ข้อความได้โดยใช้เครื่องมือ ตรงนี้นะคะ ด้านบนนี้เลย และคำว่า พิมพ์ด้วยเสียง คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ รูปไมค์จะเด้งมาอย่างนี้นะคะ นี่เป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอะไรได้หมดเลย เราก็คลิกหนึ่งครั้ง โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวจะมาพิมพ์รายงาน เรื่อง วิทยาการคำนวณ ก็มีความ แม่นยำนะคะ ถ้าเราออกเสียง อย่างชัดเจน สำหรับ การบันทึก เป็น Microsoft Word ทำได้ดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะ Microsoft Word คือ เป็นภาษาอังกฤษมาให้เลย ดีมากค่ะ สะดวกในการทำงาน เราสามารถ Copy Link ด้านบนตรงเนี้ย แชร์ไปให้เพื่อน แล้วให้เพื่อนช่วยพิมพ์ก็ได้นะคะ เมื่อเรา พิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว เราจะเซฟไฟล์เป็น Microsoft Word เราไปที่ ไฟล์ค่ะ ไปที่ ไฟล์แล้วเนาะ ดาวน์โหลดค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถเซฟได้ดังนี้เลย เป็น PDF ก็ได้นะคะ แต่เราจะเอาไปเป็น Microsoft Word เพื่อไปทำงานต่อ เอกสารมาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ